ทั้งนั้นเลยนะฮะมีทั้งแอปเปิ้ลมีฝรั่งมีแตงโมมีแคนตาลูปมีมะม่วงเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อ้าวสวัสดีครับผมตอนนี้นะครับคุณผู้ชมอยู่ในช่วงมันส์ป่วนมอที่โรงเรียนราชวินิจมัธยมนั่นเองนะครับกับธีมเกมนี้เลยง่ายแสนจะง่ายนะครับไม่มีเกมไหนง่ายไปกว่านี้นะครับนั่นก็คือปอกเปลือกผลไม้นั่นเองนะครับโอ้โหการที่เราจะทานผลไม้นะครับมันก็มีทั้งผลไม้ที่มีเปลือกแล้วก็ไม่มีเปลือกส่วนมากผลไม้ที่มีเปลือกมันต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะวันนี้ครับผมเราจะไปดูกันว่าเราจะมาปอกเปลือกผลไม้ชนิดอะไรกัน แล้วน้องๆจะทำได้แค่ไหนจะสนุกสนานจะเฮฮาแค่ไหนไปดูกันเลยครับอ้าวเชิญครับเชิญครับผลไม้นะครับอะไรนะฮะอะไรนะฮะฝรั่งฝรั่งโอเค กี่ลูกครับกี่ลูก สองลูกโอเคครับรอแป๊บนึงนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับน้องๆนะฮะที่เรียกได้ว่าหน้าตาดีที่สุดในโรงเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อฝนค่ะหมอปางค่ะ
คือเขาเรียกว่าเป็นผลไม้อยู่แล้วเนี่ยชอบกินผลไม้อะไรครับ
แตงโมค่ะ
ชอบกินแตงโมแต่ไม่ชอบกินมะปรางแต่อย่างใดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเราอะครับ
แอปเปิลค่ะ
ทำไมถึงชอบกินแอปเปิ้ลอะ
เป็นสโนไวท์ค่ะ
ไม่กินเพื่อให้ตัวเองสลบไปแล้วก็มีเจ้าชายมาจุมพิตแผนสูงมากเลยนะครับคุณผู้ชมเคยปอกผลไม้ไหมฮะเช่น
แตงโม
เราละครับ
ปอกมะม่วง
วันนี้ครับผมเรามีเกมมาให้เล่นนะครับนี่ก็คือเกมปอกเปลือกผลไม้ครับผมกติกาคืออย่างนี้ครับให้น้องๆเนี่ยครับปอกองุ่นนะครับภายในเวลา 30 วินาทีใครปอกได้เยอะที่สุดคนนั้นชนะไปเลยเพื่อโรงเรียนของเราพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะพร้อมค่ะ
มีอะไรจะพูดถึงเขานิดนึงไหมฮะคมๆไหม ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเขาบอกว่าเราเตี้ย
ฮิปโปค่ะ
ทำไมต้องฉายานี้ครับ
เป็นสัตว์ดุร้ายค่ะ
แรงมากนะฮะอ้าวเดี๋ยวเราเล่นเกมกันเลยดีกว่าครับเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้น้องๆก็ได้พร้อมกันอยู่ตรงหน้านี้แล้วนะครับกติกาของเราคือใช้มือนะฮะในการปอก 30 วินาทีใครทำได้เยอะที่สุดคนนั้นชนะไปเลยแล้วก็วันนี้มีของรางวัลมาแจกให้กับคนที่ชนะด้วยพร้อมไหมครับ5 4 3 2ไปครับ เอาเร็วฮะเร็วฮะเวลาเดินไปเรื่อยนะครับตอนนี้เวลาเดินไปเรื่อยครับโอ้โหนี่ฝั่งขวานะฮะฝั่งขวานะฮะได้แล้วหนึ่งลูกนะครับอ้าวได้แล้วนำมานะฮะนำมานะฮะปอกให้หมดนะครับปอกให้หมดนะครับเร็วนะครับเร็วเลยนะฮะเร็วเลยนะเร็ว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 อันนี้จะนำแล้วอันนี้จะนำแล้วเอ้าเขาสองแล้วครับเขาสองแล้วเขาสองแล้วเร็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 ว26 27 28 29 30หมดเวลา มาตรวจสอบความเรียบร้อยกันก่อนดีกว่าเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนครับ มันเหมือนกับปอกเปลือกเอาไว้หมดนะครับ1 2ลูกนี้เรานับเป็น1แล้วกันเพราะว่าปอกไม่หมดนะครับ ฝั่งนี้ได้ไป1ลูกครับ อ้าวฝั่งนี้บ้างครับผมคุณผู้ชมครับฝั่งนี้นะฮะ นี่นะครับ1 2 3ปอกได้3ลูกฝั่งนี้เป็นฝั่งชนะไปเลย เก๋มากเก๋มากๆนะฮะสำหรับรางวัลของเราในวันนี้นะครับ นั่นก็คือองุ่นที่ปอกนี่แหละฮะให้ไปเลยนะครับผม6ลูกเลยนะฮะให้ฝั่งนี้นะครับเป็นฝ่ายป้อนเพื่อนนะครับผมโดยจะไม่ใช้มือเราจะใช้ปาก เอาใช้มือก็พอนะครับผม เชิญป้อนเพื่อนฝั่งนี้เลยครับเธอสวย <laughs> นั่นแหละครับเอาไปอีกครับเอาไปอีกนิดนึง อร่อยมากๆอร่อยอร่อย โอเคปรบมือได้แล้ว เป็นไงฮะอร่อยไหมครับฝั่งนี้
อร่อยค่ะ
คุณผู้ชมครับสำหรับวันพรุ่งนี้เราจะมาแข่งปอกผลไม้ชนิดอะไรนั้น เดี๋ยวต้องติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับบ๊ายบายแล้ว
ของไทยของไทย